มนุษย์ผีขหบ,บดีและขะหปัตตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมสี่ประการนี้สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ 1. ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี 2. ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา 3. ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี 4. ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ขหบ,บดีและขะหปตานีทั้งหลายก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จด,ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินคือความตรหนีครอบงำ ด่าและบริาพาสสมณะพราหมณ์อยู่ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จด,ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินคือความตรณีครอบงำด่าและบริาพาสสมณะพราหมณ์อยู่ครองเรือน ขหบดีและขหปัตตานีทั้งหลายชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แลขหบดีและขหปัต,ตานีทั้งหลายก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท,ท็จดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินคือความตระหนีครอบงำด่าและบริภาสสมณะพราหมณ์อยู่ครองเรือนส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีล มีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรณีไม่ด่าไม่บริพาสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนขหบดีและขะหปัตตานีทั้งหลายชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แลขหบดีและขะหปัตานีทั้งหลายก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไรสามีในโลกนี้ เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตาระณีไม่ด่าไม่บริพาทสมณพรามณ์อยู่ครองเรือนส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามพูดเท็จด,ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเป็นคนทุศีลมีบาปธรรมมีใจอันมนทินคือความตรณีครอบงำด่าและบริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนขหบดีและขะหป,ปัตตานีทั้งหลายชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างนี้แล ขหบ,บดีและขหปัตตานีทั้งหลายก็ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างไรสามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามจากการพูดเท็จจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรณี ไม่ด่าไม่บริพาทสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในการมจากการพูดเท็จจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรยัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีศีลมีกัลยาณธรรมมีใจปราศจากมนทินคือความตรณี ไม่ด่าไม่บริพาสสมณะพราหมณ์อยู่ครองเรือนขหบดีและขะหปตานีทั้งหลายชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอย่างนี้แลขหบดีและขะหปตานีทั้งหลายการอยู่ร่วมสี่ประการอย่างนี้แลภรรยาและสามีทั้งสองเป็นผู้ทุศีลเป็นคนตรณีมักด่าว่าสมณะพราหมณ์ ชื่อว่าเป็นผีมาอยู่ร่วมกันสามีเป็นผู้ทุศีลมีความตรณีมักด่าว่าสมณะพราหมณ์ส่วนภรรยาเป็นผู้มีศีลรู้ความประสงค์ของผู้ขอปราศจากความตรณีภรรยานั้นชื่อว่าหญิงเทวดาอยู่ร่วมกับชายผีสามีเป็นผู้มีศีลรู้ความประสงค์ของผู้ขอปราศจากความตรณี ส่วนภรรยาเป็นผู้ทุศีลมีความตรนีมักด่าว่าสมณพราหมณ์ชื่อว่าหญิงผีอยู่ร่วมกับชายเทวดาทั้งสองเป็นผู้มีศรัทธารู้ความประสงค์ของผู้ขอมีความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรมภรรยาและสามีทั้งสองนั้นเจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกันย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุกทั้งสองฝ่ายมีศีลเสมอกันรักใคร่กันมากไม่มีใจร้ายต่อกันครั้นประพฤติธ,ธรรมในโลกนี้แล้วทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกันย่อมเป็นผู้เสวยกรรารมมารมณ์เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก